สวัสดีค่ะ แม่รัฐก็ลงผักกวางตุ้งเสร็จเมื่อเช้า คราวนี้ แม่รัฐก็จะไปซื้อปุ๋ย เพราะว่าปุ๋ยมันหมด ปุ๋ย เอ บี นะคะ ปุ๋ย เอ บี เพราะว่าจะมา มาเอ่อ มาลงมาผสม สมน้ำที่จะลงผักนี่แหละ ลงผักกวางตุ้งกับสลัดยังไม่เสร็จเลย เนี่ย ปุ๋ยหมดก็เลยค้างไว้แบบนี้ อันนี้จะเป็น ผักสลัด ส่วนกวางตุ้งก็ เหลืออีกนิดหน่อย ก็จะลงให้เสร็จ เพราะว่าแม่รัฐก็ จองตั๋วเครื่องบินจะกลับยโสไว้แล้ว ก็เลยต้องเคลียร์งานตรงนี้ให้เสร็จก่อน งานตรงนี้ให้เสร็จก่อนจะเดินทาง เนี่ยลงเมื่อเช้า นี่จะเป็นกวางตุ้งหมดเลย นี่กวางตุ้งหมดเลย ก็จะเดินทางวันอาทิตย์ช่วงบ่าย บ่ายสาม บ่ายสามสี่สิบ แล้วก็ ไปถึงอุบลก็ห้าโมงสี่สิบ บินตรง เพราะว่า บินตรงนี่คือจะมีอาทิตย์ละครั้ง แล้วก็จะกลับมาก็ จะกลับภูเก็ตก็คือวันศุกร์ที่สิบเอ็ด ไปไม่กี่วัน สามสี่วัน สี่ห้าวัน เพราะว่าแม่ได้ก็ต้องมาทำงานเตรียมงานต่อนะคะ นี่จะเป็น นี่กำลังสุกเลย หมอนลูกหมอน มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวนี้ เด็ดนี่กิน ลูกหม่อน เปรี้ยว ไป เดี๋ยวไป ไปซื้อของกัน ซื้อปุ๋ย ซื้อปุ๋ยมาเตรียม ลงผักให้เสร็จเสร็จ โอ้ย ร้อน ข้างหลังก็รก ไปซื้อปุ๋ย เตรียมงานเตรียมอะไรให้พร้อมก่อนที่จะกลับยโสธรกลับมาจะได้ไม่มีงานค้างอยู่นะคะทุกคน เยี่ยมพี่น้องด้วยไม่ได้กลับไปสิบเจ็ดปี แม่รัตไปล่าสุดก็ตอนแม่รัตอายุ สามสิบหกปี เพื่อนๆก็นับบวกไปแล้วจะรู้ว่าแม่รัตอายุเท่าไหร่ตอนนี้ ไปล่าสุดตอนสามสิบหกปีไม่ได้ไปไม่ได้ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ได้ไปเลย สิบเจ็ดปี ไม่ได้บอกหวยนะ <laughs> แม่รัตอายุเยอะแล้วนะคะแต่ว่าแม่รัตก็สู้ชีวิตอยู่ที่ภูเก็ตนี่ มากี่ปี มาประมาณสามสามสิบสามสิบเอ็ดปีแล้ว ตอนนี้ก็ยังสู้ พออายุเยอะเราก็ต้องยิ่งหมั่นดูแลสุขภาพตัวเอง ไม่ว่าจะออกกำลังกายหรือเกี่ยวกับอาหารการกินแม่รัตก็เลยต้องหันมา ผลิตอาหารที่แบบ แนวเพื่อสุขภาพ กำลังขับรถออกไป อ่าซูเปอร์ชิปนะคะ ขับรถโมเดลแต่ว่าอยู่ในหมู่บ้านอยู่ก็ปลอดภัยอยู่ ถึงซูเปอร์ชิปแล้วเดี๋ยว ไปซื้อปุ๋ยก่อน รถเยอะมากเลยที่นี่คนเข้ามาซื้อของ ซื้อของไปขายกัน อันนี้มายี่สิบเหรอ อันนี้อันนี้เปรี้ยวไหมน้อง
อันนั้นไม่เปรี้ยวค่ะ ถ้าเปรี้ยวอันนี้ค่ะ
อ๋อมันจะออกมันๆเหรอ อัน
อันนั้น อันนั้นจะเผ็ดจ้าแล้วก็อันนี้ธรรมดา
อันนี้ไก่หมดเลย
ค่ะเป็นไก่หมด
อันนี้เผ็ด ซื้อ อุ้ยหนักหนัก ซื้อเสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวก็จะ ไป โอ้โอ้ยหนักมากเลย เอาเอาเอา โอ้ยร้อนก็ร้อน โอ้ยร้อนมากเลย แวะซื้อแหนมมันก็ให้พริกมาเปล่า <laughs> แบบนี้ อืม นี่จะเป็นแหนมไก่ อืม ก็กินคู่กับพริกอร่อย อืม แม่รัตก็ลงเสร็จหมดแล้วนะคะ ฝั่งด้านนี้เดี๋ยวจะ จะลงที่ไหนอีกดี เพราะว่าผักมันยังเหลืออยู่ ผักยังเหลืออยู่ก็จะหาที่ลงต่อให้เสร็จ นี่จะเป็น สลัดกับกวางตุ้งผสมกันนะคะ ฝั่งด้านโน้นก็จะเป็น กวางตุ้งนะกวางตุ้งก็จะมีสลัดอยู่ สี่กล่อง มีสลัดอยู่สี่กล่อง เพราะว่าแม่รัตยัง เพาะไม่หมดที เดี๋ยวก็จะทยอยเพาะอีก ตรงนั้นจะเป็นกวางตุ้ง กวางตุ้งก็จะเยอะกว่า ก็จะลงไว้ในโรงเรือนอีกสัก สามกล่อง คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีจ้า